สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อมื้อนี้วันที่ วันที่ยี่สิบเนาะมื้อนี้เนาะ ห้าน้อย ห้าน้อยได้ผ่านไปแล้วเนาะ ห้าน้อยวันที่ยี่สิบผ่านไปแล้ว บ่มีแตกพี่น้องมื้อนี้มีตั้งแต่เข้า สามน้อย ติดอยู่สามน้อยวิ่งติดสามน้อย เขาจะวิ่งพี่น้องเอ้ยสามน้อย มีวิ่งติดสามหน่อย แต่ว่ารับหน่อย วี ไอ พี รับพี่น้อง บ่ติด ได้ตั้งแต่ เฉพาะกิจ เฉพาะกิจก็จักเขาได้บ่ได้ดอกพี่น้อง เอฟ ซี สงสัยเนาะ ก็มา พิเศษ พิเศษโอ้แตกแม่พี่น้องลืมข้าวลืมไปลืมไป พิเศษแตกเนาะพี่น้องวิ่ง พิเศษแตกพี่น้องพิเศษแตก ลืมไปลืมไป วิ่งได้แปด แตก หนึ่งเจ็ดเนาะตัวกลับ เป็นเจ็ดหนึ่งแตกโทษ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  โทษลืมไปลืมไปแตกพี่น้องตัวนี้ เนี่ยหนึ่งเจ็ดได้แล้วโอ้ยลืมข้าวแตก วิ่งได้แปดเนาะพี่น้องได้แปด คือ เป็นแปดเก้า ก็คือผ่านเนาะพี่น้องเนาะ พิเศษ ปกติ ก็ได้ทั้งสามทั้งแปด แปดไปอยู่หลักร้อยพี่น้องเอ้ย สามนี่อยู่หนึ่งสาม วิ่งก็ติดอยู่เนาะวิ่งก็ได้อยู่พี่น้องเอ้ยไปได้อยู่ดอกเนาะ ถ้าแม่นได้เข้าสามน้อยก็เข้าแตะพิเศษ ปกติกับ วี ไอ พี มากกะ บ่เป็นหยังเนาะไปได้เนาะพี่น้องเนาะได้ ถ้าผู้ใดสิเข้าหนักอยู่ อยู่น้อยใดเท่านั้นเนาะ สำคัญว่าผู้เขามาเบิ่งผู้เขามาสิเข้าหนักอยู่น้อยใดเป็นตัวใด เอาตัวใดหนักตัวใดเบาน้อยใดหนักน้อยใดเบาเนาะพี่น้องเนาะเอาเขามาเบิ่งพี่น้องเด้อ เบิ่งกันว่าเห็นกัน มื้อนี้ วันที่ยี่สิบ ตกกลับได้ตกกลับพี่น้องเอ้ยหนึ่งเจ็ดเป็นเจ็ดหนึ่ง วิ่งก็ติดเนาะพี่น้องเนาะวิ่งแปดวิ่ง วิ่งสองวิ่งแปดก็ติดแปดพี่น้องเอ้ย คือแปดเก้า ปกติก็วิ่งแปดวิ่งสาม ติดหมดทุกตัวอยู่พี่น้อง วี ไอ พี หลับ ไปเที่ยวอยู่ไปเที่ยว วี ไอ พี ไปเที่ยวบ่มา ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็มากดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องเด้อมาแชร์หลายๆติดตามไว้ ถ้าใครเข้ามาเบิ่งมาตามแล้วก็ อย่าข้ามโฆษณาปู่ขุนเด้อเบิ่งให้ โฆษณามาแล้ว ของช่องสิบหกพารวย ช่องตาขุนบ่ท่านมาดอกตาขุนนี่เปิดใหม่ ให้เขามาให้กำลังใจกำลังเชียร์ ทั้งสองช่องล่ะพี่น้องของปู่ขุน ทั้งสองช่อง ทั้งสิบหกพารวย Channel ทั้งตาขุนพารวยนั่นล่ะเขามาเชียร์มาให้กำลังใจกันเด้อ มื้อนี้ก็มีสามน้อย ไปได้อยู่เนาะสองน้อยสามน้อยก็ได้ ถ้าเขาเฉพาะกิจบ่ได้ก็เขาสองน้อยก็เป็นไปผ่านได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะจักหน่อยก็สิได้เบิ่งเล่าวแล้วเฮาได้รุ่นเล่าวกันได้เฮเล่าวเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจังไดก็เขามาเบิ่งมาเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้วันที่ยี่ ยี่สิบเอ็ดบาดนี้ ผู้คุณก็บ่แน่ใจว่า มื้อ นั้นเขาเจ้าสิหยุดบ่ เขาเจ้าหยุดกะ ก็คือเฮาหยุดเนาะมันเพราะว่ามันบ่แม่น ของเฮาเนาะตรุษจีนเขาเจ้าสิหยุดบ่หยุดก็บ่เข้าใจเนาะแต่ว่าเบิ่งไป ถ้ามื้อใดเขาเจ้าหยุดก็คือหยุดนั่นล่ะเนาะ มื้อใดเขาเจ้าหยุดก็มื้อต่อไปเฮาก็เบิ่งต่อคือเก่า คือว่าเฮาบ่หยุดเนาะ เขาเจ้าหยุดหยุดซะ เขาเจ้าออกนั่นเขาเจ้าหยุด สมมุติว่ามันหยุดวันที่ยี่สิบสองเฮาเฮ็ดวันที่ยี่สิบเอ็ด ไว้ก็ไปเบิ่งวันที่ยี่สิบสามก็ได้เนาะ คือว่ามันมันเป็นมือหยุดกะ ตัวเลขตัวนั้นมันก็หยุดอยู่หันแค่นั้นละวันที่ยี่สิบสามก็เบิ่งต่อ ผู้คุณกับว่าท่านแน่ใจว่าเขาเจ้าหยุดอันไหนแต่เห็นคอมเมนต์มาอยู่ว่า ยี่สิบสองหรือยี่สิบสามนี่ล่ะจำบ่แม่นปานใดเอ้า ไผสิเขามาเบิ่งก็มากดไลค์กดแชร์เด้อ คันผู้ใดเห็นแล้วก็คอมเมนต์มาให้เบิ่งอีกแน่ว่าหยุดแท้มื้อใด ฮานอย แต่ว่าก็สิเฮ็ดไปตามระเบียบนั่นละ มื้อใดเปิดก็คือได้ลุยกันต่อมื้อใดหยุดก็บ่ ก็ สมมุติว่าหยุดวันที่ยี่สิบสองก็ วันที่ยี่สิบเอ็ดก็ยังเบิ่งอยู่นะแต่ว่าเฮ็ดไว้อยู่วันที่ยี่สิบเอ็ดก็ได้ออก หยุดวันที่ยี่สิบสามกับวันที่ยี่สิบสองเฮ็ดไว้ก็หยุดหยุดก็ หยุดก็หยุดอยู่แค่นั้นนะเลขก็คือว่ามือวันมือออกก็แม่นเลขชุดเก่าเด้อพี่น้องได้ให้เข้าใจ ให้เป็นชุดเก่าชุดที่ยังบ่ทันออก เอาให้เข้าใจเนาะเอาบัดนี้ไผเขามาเบิ่งแล้วก็มากดไลค์กดแชร์เด้อมาติดตามเด้อมาแชร์ให้หลายๆเนี่ย ผู้ขุนมีกำลังใจรวยเล่าเฮารวยเล่า เดี๋ยวเล่าก็แตกแล้วเอามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมาเข้าเบิ่งเบิ่ง ให้กำลังใจหลายๆ ฮานอยบ่เว้าหลายใหญ่ห่าง เดี๋ยวเล่าเข้ามาแล้วอีกบ่กี่นาทีข้างหน้าก็ได้เห็นเล่ากันแล้วเนาะ เอามาเบิ่ง ฮานอย จับคู่เลย เดี๋ยวพี่น้องสิรอ เวลาบ่รอถ่าละเจ็ดศูนย์ จัดด่วนๆเลยพี่น้องเด้อ เจ็ดศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ห้าหก ห้าหก ห้าหกหกศูนย์ หกศูนย์ หกศูนย์ หกเจ็ด หกศูนย์หกเจ็ด หกเจ็ด หกเจ็ด เจ็ดห้า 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 เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด สี่ เก้าเจ็ดวิ่ง วิ่ง วิ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์วิ่ง เจ็ดศูนย์วิ่ง วิ่งเจ็ดศูนย์ ผมเล่นเจ็ดศูนย์ ตัวร่องเก้าเจ็ด เบื้องเพชรเป็นหางเครื่องไปเนาะ เป็นเบื้องไปว่ามันสิเขาดีบ่เนาะเขาเล่นได้กับเขาเนาะเขาบ่ได้กับว่าเขาเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่ เอฟ ซี ผู้ก็เฮ็ดไปให้เป็นหางเครื่องสนุกเบิ่งไปเบิ่งเกมไปว่าไปดีบ่ดีเฉพาะกิจเนาะ เอา วี ไอ พี ไอพิเศษบาดนี้ เขาได้ซองได้ก็เอาเขาได้น้อยได้ก็เขาน้อยนั่นน่ะเนาะ เอฟ ซี เนาะ บ่ว่ากัน ผู้คุณเฮ็ดให้เป็นแนวทาง ให้จัดสรรหากันเอาเด้อ พิเศษ เพียงแต่เป็นผู้เฮ็ดให้ จัดสรรกันเอา ให้มักอันใดก็ได้ พิเศษ จับคู่ เก้าสาม เก้าสาม สองเก้า สองเก้า ศูนย์ห้า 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 ศูนย์ห้าศูนย์ ศูนย์ห้าศูนย์เก้า ศูนย์เก้า ศูนย์เก้า สามศูนย์ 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 เก้า เก้าหก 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 เก้าแปด เก้าแปด วิ่ง วิ่ง เก้าสาม เก้าสามวิ่ง เก้าสามวิ่ง เก้าสาม กลมเด่นเก้าสาม เด่นเก้าสาม ตัวรองเก้าหก รองเก้าหก รองเก้าหก ปกติ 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 จับคู่ เอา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  ไปยังนะบัดนี้ ศูนย์ห้า ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าสาม สามสี่ สามสี่ หนึ่งสาม หนึ่งสาม สี่หนึ่งสามห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ด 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 เจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดแปด เจ็ดแปดเก้าสาม เก้าสาม วิ่ง วิ่ง เก้าสาม บ่แม่น ห้า ผิดละผิดละวิ่ง วิ่งผิดแล้วพี่น้องเอ้ย เอามาไว้ใส่ระบาดเนี่ย เขียนผิดแล้ววิ่ง เอามาวิ่งไว้นี่เนาะ วิ่ง เอ้ย ผิดวิ่งผิดวิ่งพี่น้องเอ้ยวิ่ง ศูนย์ห้า เอามาแถวนี้เอามาแถวนี้ วิ่งศูนย์ห้าตัวนี้ว่าแมนอ่ะผิดไป มาตั้งผีเด้อพี่น้องเด้อศูนย์ห้าเด้อ ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าวิ่ง เขียนผิดเขียนผิดพี่น้อง ผมเด่นศูนย์ห้า ร่องเก้าสาม ไปตามนั่น <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปกันใหญ่แล้ว ปู่ขุน เขียนผิดแล้ว เขียนผิดตำแหน่งแล้ว บ่เป็นหยังมันจะมันมาแม่นแม่นอ้าว วี ไอ พี พี่น้อง วี ไอ พี จัดเร็วๆด่วนๆเลย วี ไอ พี เก้าสาม มันก็ยังตั้งอยู่แต่หลอกๆกันนี่หวยนี่ก็ได้เลขนี่ก็ได้หกห้า หกห้า เที่ยวนี้สิเต็มไปเด้อพี่น้องเอ้ย หกห้า หนึ่งเจ็ด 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 หกเจ็ด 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 เจ็ด เจ็ดเจ็ดห้า เจ็ดห้า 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 สามแปด สามแปด สามแปดแปดห้า แปดห้า วิ่ง วิ่ง เก้าสาม เก้าสาม เก้าสามวิ่ง กลมเด่น ผมจะเอาสีนั้นไปกลมอีกอยู่ กลมเด่น เก้าสามพี่น้อง กลมเด่นกับเก้าสามวิ่งกับเก้าสาม อันนี้ประหยัดโอ้ วิ่งเก้าสามกลมเด่นเก้าสาม ล่องแปดหาเด้อพี่น้องเด้อเอา เห็นว่าสัตว์ ขีดผ้าเส้นไปเลยเอา จังสี่แล้วเนาะมื้อนี้บ่ได้ลง อักขระหยัง บ่ได้ลงเบอร์โทรบ่หยังเอาแต่ โลโก้ลงไป ปู่ขุนลงไปน้อยๆนี่ เอฟ ซี ได้ติดตาม ปู่ขุน อ้าวแคปหน้าจอแคปหน้าจอพี่น้องเอ้ย ลาวเฮาสิมาแล้วถึงเวลาลาวสิมาแล้วเดี๋ยวอีกบ่กี่นาทีข้างหน้าก็ได้ลุ้นลาวกันแล้วแตกอีกแล้วเฮา เอาแคปหน้าจอแคปหน้าจอของวันที่ ยี่สิบเอ็ดเด้อวันนี้เด้อ ยี่สิบเอ็ดของมื้อนี้ของมื้ออื่นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองก็สิออกบ่ออกดอกเป็นมื้อตรุษจีนแต่ก็สิกระทำไปคือเก่านั่นล่ะบ่ออกกะ ขยับไปเนาะพี่น้องเนาะขยับ ปั้นตัวเลขก็ยังคือเก่านั่นล่ะอันเทียบัน มื้ออื่นให้ฮู้จักก่อนหากผู้ใดฮู้จักหยัง คือว่าความแม่นยำมีหยังกะคอมเมนต์มาเด้อว่า แม่นมื้อใดมื้อมื้อหยุดหรือบ่หยุดของฮานอยเนาะ มื้อใดหยุดก็เห็น แบบๆคอมเมนต์มาแล้วปู่ก็เบิ่งบ่ทันเบิ่งคราวเดียวก็ลืม บ่ได้เขียนลงในหนังสือไว้ก็เลยลืม อ้าว เข้ามาเบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์เด้อกดติดตามเด้อช่อง สิบหกพารวย Channel กับช่องตาขุนพารวย มาให้พี่น้องเห็น อ้าวแคปหน้าจอแคปหน้าจอ ใครเข้ามาแล้วก็ได้อ้าวฮานอยวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกเฉพาะกิจก็มีเจ็ดศูนย์ ห้าศูนย์ห้าหกหกศูนย์หกเจ็ด เจ็ดห้าเก้าเจ็ด วิ่งเจ็ดศูนย์ กลมเด่นเจ็ดศูนย์ ร่องเก้าเจ็ด พิเศษเก้าสามสองเก้าศูนย์ห้า ศูนย์เก้าสามศูนย์เก้าหกเก้าแปด วิ่งเก้าสามกลมเด่นเก้าสามล่องเก้าหก ปกติ ศูนย์ห้าสามสี่ หนึ่งสามห้าหนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ดแปด เก้าสาม วิ่ง ศูนย์ห้ากลมเด่นศูนย์ห้าล่องเก้าสาม วี ไอ พี เก้าสาม เก้าสามหก ห้า หนึ่งเจ็ดหกเจ็ด เจ็ดห้าสามห้า แปดห้าวิ่งเก้าสามกลมเด่นเก้าสามล่องแปดห้า มือนี้ ห้าน้อยได้สามน้อยเนาะพี่น้องเนาะไม่แตกน้อยหนึ่งแต่ว่าเป็นตัวกลับกับไปได้อยู่เนาะ พี่น้อง ได้ค่าขนมข้าวต้มกันให้ลูกเต้าไปลงหลำลงเรียนยี่ดอกตี้เนาะ เอาสำหรับมื้อนี้ก็ให้ เอฟ ซี ผู้ใดเข้ามาส้มมาติดตามก็กดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อกดไลค์กดแชร์ให้แน่ อย่าข้าม โฆษณาเด้อปู่ขุน ผ่านแล้วจะได้เบิ่งกันให้กำลังใจกันนั่นน่ะคือบ่ข้ามโฆษณาคือให้กำลังใจที่บาทนี่ ให้เขามาเบิ่งก็ได้ ช่องตาขุนพารวย กับช่องสิบหกพารวย Channel อย่าข้ามโฆษณาปู่ขุนเด้อให้กำลังใจปู่ขุนหลายๆคนเขามาเบิ่งแล้ว ก็แม่นๆลาวไทยน้อย บ่ผิดพลาดไปได้เนาะพาพี่น้องไปได้ สำหรับมื้อนี้ก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน โชคดีกันเด้อมื้ออื่น วันที่ยี่สิบเอ็ด ร่ำรวยกัน เงินทองให้ไหลมาเทมา อย่าจน อย่าเก็บอย่าไข่กันเด้อครอบครัวทุกคู่ทุกคนอยู่เย็นเป็นสุข ผู้ใดมาเป็น เอฟ ซี ของ ตาขุนพารวยสิบหกพารวย Channel หรือของปู่ขุน ให้โชคดีกันทุกคู่ทุกคน บ่อดบ่อยากบ่ยากบ่จนกันเด้อสวัสดี